ปวกตาพี่น้อง ย่างกันทั่วป่าจ้ะ สิพอว่าพออยู่ใกล้ๆรถอีกเลย เขาไข่ใหญ่จ้ะพี่น้องโอ้ย เด้อเด้อสาฝนใจเบิ่ง คุณ อาด บ่เลิกจ้ะถ้าขึ้นดอกสิ พี่น้องพี่น้องจ้านี่มาเบิ่ง โอ้ย เขาไข่ยังไม่ใหญ่แห้งเลย คุณ โอ้ยทองทองงามงาม
โอ้โห
ทองไข่ฟูนพี่น้อง ออกสีแล้วจ้ะงาม สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่ ห้าสิงหาคมหกห้าจ้ะพี่น้องนี่สาวฝนพาพี่พาน้องมาหาเขาป่าเก่าจ้ะ เขาป่าแถวบ้านเนาะจ้ะ ลุงก็สาวฝนเบิ่งว่าสิได้สิมานสำใดจ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้าบรรยากาศฝนตกริน ดอกแรกของคลิปพ่อจ้ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่สองจูมงาม โอ้ย พี่น้อง เอาได้ปะเนาะ ว่าแข็งอยู่จ้ะเอาได้อยู่ไปปิ้งตำป่นจ้ะ เห็ดผึ่งแต่จ้า เฮ้ยดอกเต็มที่เมื่อวาน แกงแสบได้จ้ะบ่หื่นบ่ขมเลยพี่น้อง เห็ดทานน้อยจ้ะพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง งามปวกตาพี่น้อง ย่างกันทั่วป่าจ้ะ สิพอว่าพออยู่ใกล้ๆรถอีกเลย ใช่แล้วพี่น้อง มีไงอยู่น้ำหนองเคยเหมือนจ้ะ
โอ้ยงามแฮง
งามงามอยู่จ้ะ เห็ดทานน้อยจ้ะ นี่หายากจะเห็ดพี่น้อง สาวฝนต้องเว้นไว้อีกบ่จ้า ปวกตาบจ้ะ โอ้ ยพี่น้องงาม
ขาอุบโอไปเลย ปวกตาบดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง น้องมาเบิ่งเห็ดไข่จ้า เบิ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นเกิดอยู่เทิงจอมปลวกเลยเด้อค่ะ จักดอกแล้วนะ หนึ่งพี่น้อง บ่มีคนเห็น สอง เหลืออีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง สามดอกจ้ะ
เห็ดนาแลจ้ะพี่น้อง ถือฝน ดอกนี้สวยจ้ะ แดงน้ำหมากจ้ะ นังแหล่พี่น้อง อื้อเปื่อยเอาบ่ได้ หนังว่าจ้ะ เห็ดนังแหล่พี่น้อง แข็งแข็ง พี่จ้ะดอกแม่เพิ่น เห็ด หนังแหล่อีกแล้วจ้า หนังแหล่ใหญ่พี่น้อง จูมงาม จูมน้อยๆเพิ่น พี่น้อง จุ่มเห็ดหน้าแหล่ แดงหน้าแดงซ้ำจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เห็ดหน้าวัว เบิ่งยอดเห็ดสาวฝนจ้ะ จ้าได้ขึ้นมาแน่แล้วจ้ะ รวมๆกันอีกแล้วมื้อนี้ แต่ว่าแกงแซ่บแกงหวานแห้งเลยจ้ะพี่น้อง จุ่มหนังวัวจ้า มาจ้าพี่น้องมาจ้า
ไปเบิ่งนำพี่ฝนจ้าว่าเพิ่นเห็นอิหยัง
ยิ้มหน้าบานเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ย ดอกใหญ่อีหล
มาแล้วมาแลี้ว จ้าพี่น้อง ถ้าฝนหาขาเพิ่นก่อน เรียกว่า บ่เลิกจ้ะก็ขึ้นดอกจั่งซี้ พี่น้องใส่เบิ่งท้อง ท้องก็งามหลังก็งามจ้ะ จุ่มหน้าวัวจ้ะ อ๋อจุ่มใหญ่ๆพี่น้อง เห็ดแดงนะจ้ะพี่น้อง นี่ กีมันก็ยังอยู่ ตกตาด้วยจ้ะพี่น้องกำลังพวก อืม จ้า
ไปจ้าสิพาพี่ฝนไปเบิ่งเห็ดปวกพุ่น ตามมาจ้า นี
โอ้
่
นี่บานอยู่
ทางนี้บานจ้ะ
อืม นี่จ้ะ ไปบ่ถือโซนก็บ่ได้เด้อจ้ะปลาเห็ดปลานี่ เอาดอกใหญ่เพิ่นพี่น้อง ความงามยังสุดยอดคือเก่า ปลูกตาบจ้ะ อืม พี่น้อง ถือฝน ปวกตาบจ้ะพี่น้อง เป็นเป็นดอกหน่อย เอาจูมมันน้ำจ้า จูมพี่น้อง โอ้ยตุกปุก
ขาอวบๆเลย
ตุกปุกเลยจ้า ตันอีตันจ้าคุณตัน มือแข็งปึกๆเลย สีสมงามแต่พี่น้องเลย
โอ
อ๋อ
้ ย
ดอกงามอีกแล้ว เดี๋ยวนึกว่าสิบ่มานเนาะ
จ้า
ไปฟังคุณ ฟังโซนวัด โอ้ยทองทองงามงาม
โอ้โห
แดงนะจ้ะ แดงน้ำหมากจ้ะ แดงแดจ้า พึ่งเลือดพี่น้อง จุ่มหนึ่งเพิ่นจ้ะ เขาไข่โพ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวแล้วจ้ะ ถือหอยกิน แดงนะจ้า ดอกงามแห้ง ทานพี่น้อง
ถอยหลังออกมาจ้ะพี่น้องถอยหลังออกมา
เห็ดเนื้อวัว เอาเบิด ยังอีกจ้ะ
ไปจ้ะไปเบิ่งนำกันอีก
เห็ดแดงนะจ้ะ สมซื้อแหงพี่น้องนะแหง แดงจ้ะแดงใหม่
เห็ดปวกดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง อยู่ติดทางอีกแล้ว
เขาไข่ใหญ่พี่น้อง มีเจ้าของพร้อม
เจ้าของมันกินอิ่มแล้วเนาะ
เห็น อุ้ย
ดอกใหญ่อีหลี
ดอกไข่พูนพี่น้อง ออกสีแล้วจ้ะงาม นี่ จูมหนึ่ง จ้ะจูม
เฮ็ดนาแลล้างแลจ้ะพี่น้อง ดอกแข็งๆเลย
เขาไข่จ้ะ จูมงามพี่น้อง จูมให้เขาแป้งจ้ะพี่น้อง ฝนเกิดดินมาอีกแล้วจ้ะ จูมให้เขาไข่จ้า ฝนตกถือพื้นพี่น้อง จูมให้เขาไข่จ้ะ สองดอกจ้ะที่นี่ เขาไข่พูน จ้าลุงก็ซาฝนเบิ่งพี่น้อง นี่ค่อนข้างหายากนะจ้ะ ซาฝนเว้นไว้มือหนึ่งนี่ฮะมาย่างเสะไปสั่งใดก็เห็นนะจ๊ะ ว่าปลาก็บ่ใหญ่ เป็นปลาวัดปลาจ้ะพี่น้องปลาบาดสงง เฮ็ดก็ใหญ่บ่ทันคนเนาะจ้ะ คนหลายกว่าเฮ็ดแถวบ้านสาฝนนี่ ก็ถ้ารอชม เก็บเห็ดผู้อีกจ้ะพี่น้องว่ามันสิออก เมื่อใดนะจ๊ะ แต่ทางบ้านนี่ฝนตกซุมื้อเลยจ้ะนี่ แต่ว่าแถวผู้กับบ้านหูว่าฝนตกบ่ก็ถ้าลุ้นไปนำกันจ้า เอาจ้ะคุณตัน เห็ดปวกตาบจุ่มหนึ่งจ้ะ น้องสาวหาไปคนละทางพี่น้อง อ๋อตุกปุกอยู่จ้ะ แดงน้ำมาจ้ะ จุ่มจ้ะ เห็ดทาหน่อยจ้ะ เห็ดหน้าวัว กับแกงรวมกันนี่แซ่บคักจ้ะเมื่อวาน เขาไข่จ้ะ เห็ดหนังวัวจ้ะ อยู่พวกไกลๆกัน เห็ดปวกตาบพี่น้อง จ้ะ มันเปื่อย อัน นอนจอเพิ่นจะเป็นเชื้อ เห็ดแดงนะจ้ะ ดอกใหญ่ๆเลย เห็ดทั้งฟันจ้ะ เห็ดทานจ้ะ ยังอีกอยู่พี่น้อง ขอไข่งามๆจ้ะพี่น้อง อุ้ยจุ่ม บาน จุ่มหนึ่งจ้ะ เขาไข่ใหญ่จ้ะพี่น้องโอ้ย เด้อเด้อสาฟูใจเบิ่ง หุ่น ออด จ้ะพี่น้อง โอ้ยเอาไปได้จ้ะไปตำปน ดอกใหญ่เฮีย พี่น้องพี่น้องจ้านี่มาเบิ่ง โอ้ย เขาไข่ยังไม่ใหญ่แห้งเลย หุ่น ปีกตำปนพอดีเลยจ้ะนี่ จูมเพิ่นพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง งามแฮง จูมพี่น้อง งามเลย จ้าสาวฝนมาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้องมาสรุปยอดเห็ดกันจ้ามื้อนี้นี่ยอดเห็ดสาวฝนเต็มตาคือเก่าจ้ามีแต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้ ประมาณเห็ดเขาไข่แล้วก็เห็ดปวกตามาจ้ะถือว่ามันสุดยอดคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ป่าแถวบ้านป่าบ้านสำงูจ้ะแต่เห็ดก็ออกบ้านหลายจ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวฝนหาสามคนเนาะจ้ะก็เลยได้ก็เลยหมาน จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดนี่ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้องว่าสาวฝนสิพาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดอีหยังในมื้อต่อไปในคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สาวฝนก็ขอตัวจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า